สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆนะครับท่องเที่ยวบ้านวันนี้เราจะมาสวนดวงประทีปการ์เด้นนะครับผมมีโชคเก้าชั้นแบ่งปันนะครับ สวยๆทั้งนั้นมีตั้งแต่ฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่นะครับเราไปเจอเจ้าของสวนกันเลยนะครับสวัสดีครับน้องโอ
สวัสดีครับ
ครับ ครับนี่นะครับมีโชคเก้าชั้นสวยๆนะครับผม สวยมากนะครับต้นนี้นะครับผม มีตั้งแต่ต้นใหญ่ๆแล้วก็ต้นเล็กๆแบ่งปันนะครับผมราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จับต้องได้นะครับมี นะครับต้นเล็กต้นใหญ่ยังไงก็สนใจทักทายนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะครับผมเบอร์โทรด้วยแล้วก็มีเพจนะครับดวงประทีปการ์เด้นนะครับผม ครับเดี๋ยวไปดูสวนนู้นกันครับผมอีกสวนหน้าบ้านนะครับผม นี่สวนหน้าบ้านนะฮะ ในนี้เป็นรุ่น พกพาง่ายนะครับผม อันนี้มีบริการจัดส่งด้วยนะครับผมมีบริการจัดส่งด้วย
ครับผม
ครับต้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่500ครับ
500นะครับยังไงก็โทรติดต่อนะครับดวงประทีปการ์เด้นนะครับผมครับน้องโอนะครับผมเนาะครับเบอร์โทรอะไรนะครับผม
062ครับ
062
626
626
9158
9158นะครับผม เป็นความสุขของคนมีโชคนะครับท่านใดที่สนใจนะครับรับโชคนะครับ9ชั้นที่สวยๆนะครับทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับกับดวงประทีปการ์เด้นน้องโอนั่นเองนะครับผม ครับมีรุ่น200ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับรุ่น200นะครับผม
เมื่อกี้ราคาเนี่ย
200นี่รวมส่งหรือยังครับ
รวมส่งครับผม
รวมส่งอ๋อ200นี่รวมส่งนะครับทักทายมาได้นะครับเอาไปลุ้นใช่ไหมครับผม
ครับผม
นี่คือรุ่นเอาไปลุ้นนะครับ สวยๆนะครับท่านผู้ชม
อันนี้พอได้ประมาณ 2 เดือน
ครับ อันนี้เป็นการเพาะเมล็ดนะครับขยายพันธุ์ของสวนดวงประทีปการ์เด้นนะครับ อันนี้ยังเป็นเบบีใช่ไหมครับแบบนี้นะครับผม
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนนะครับผม
พอเสร็จแล้วถ้าได้3 เดือนก็จะแยก
อ๋อ3 เดือนก็จะแยกกระถางแบบนี้นะครับท่านผู้ชม3 เดือน ยังไงสนใจก็ทักทายนะครับดวงประทีปการ์เด้นหรือน้องโอมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับท่านผู้ชม นี่คือโชคเก้าชั้นเล็บคุดนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นไหมโชคเก้าชั้นเล็บคุด มีแบ่งปันด้วยนะครับท่านผู้ชม
มีต้นเดียวแบ่ง
อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้1,500
1,500นะครับโชคเก้าชั้นเล็บคุดนะครับผม
เป็นไม้ที่หายากอยู่
หายากอยู่นะครับ อันนี้แบ่งปันเท่าไหร่นะ
1,500
1,500 บาทนะครับผมโอเคนะครับโชคเก้าชั้นเล็บคุดนะครับไหนถือเป็น ครับ นี่ไม้ประดับสวนกับดวงประทีปการ์เด้นนะครับ
อะไร
โชคเก้าชั้นเล็บคุดนะครับผม นี่นะครับ สนใจนะครับโชคเก้าชั้นเล็บคุดนะครับใครยังไม่มีนะครับผม 1,500ใช่ไหมฮะ
ครับผม
รวมส่งใช่ไหมครับ
รวมส่งครับผม
ครับทักน้องโอนะครับดวงประทีปการ์เด้นมาได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับท่านใดอยากให้ไปรีวิวสวนทักมาได้นะครับผม 0926143546 3542 นะครับอันนี้ผมไปรีวิวให้นะครับในช่วงนี้โปรโมชั่นรีวิวให้ฟรีนะครับผม <laughs> ช่วงนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดมีผู้ติดตามครบแสนแล้วนะครับก็จะคิดค่ารีวิวแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้ยังโปรโมชั่นอยู่นะครับโอเค โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
เข้าใบเนี่ยปื๊ด